ทายาทคนแรกของจีจ้าญาณิน หากจะพูดถึงราชินี นักบู๊หลายคนต้องนึกถึงเธอคนนี้ค่ะ จีจ้าญาณินหลังจากแต่งงานกับเหน่งเอเดียน ซึ่งเป็นชายน้องชายของพาเมล่า ก็จะตัดสินใจแยกทางกันไปค่ะ จนตอนนี้เนี่ยมีบุตรชายหน้าตาน่ารักน่าชังอย่างน้องเจเดน ซึ่งโตเข้ามาเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่ในการไปโรงเรียนแล้วล่ะค่ะคุณแม่จีจ้าเองไม่ได้หายหน้าหายตาไปไหนนะคะ ก็ยังคงมีผลงานทางภาพยนตร์ให้ติดตามกัน แล้วก็ละครให้แฟนคลับได้ติดตามกันเรื่อยๆ วันนี้เนี่ยทางทีมงานเองจึงไม่พลาดค่ะ ขอรวบรวมภาพความน่ารักของแม่จีจ้าและน้องเจเดนมาฝากกัน จะเป็นยังไงกับความหล่อในครั้งนี้ มาติดตามชมภาพไปพร้อมๆกันค่ะ